อาการเมาค้างเป็นผลมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไปค่ะ ซึ่งคำว่ามากเกินไปในแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีพื้นฐานสุขภาพ รวมไปถึงความสามารถในการจัดการกับระดับของแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเนี่ยได้ไม่เท่ากัน ทำให้บางคนเนี่ยจึงสามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้มาก โดยที่วันต่อมาเนี่ยไม่มีอาการเมาค้างเลย ในขณะที่บางคนเนี่ยดื่มเพียงเล็กน้อย ก็ก่อให้เกิดอาการเมาค้างตามมาได้ค่ะ โดยทั่วไปแล้วอาการเมาค้างอะค่ะเป็นผลมาจากการที่ระดับแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดอะค่ะไปทำให้เกิดการขับน้ำออกจากร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในภาวะขาดน้ำแล้วก็ยังทำให้ระดับของน้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำลง รวมไปถึงกระตุ้นการอักเสบในร่างกายอีกด้วยค่ะ ซึ่งผลเหล่านี้ค่ะก็จะทำให้เกิดอาการต่างๆของการเมาค้างตามมา ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัว อ่อนเพลียไม่มีแรง อาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว ปากแห้ง กระหายน้ำ มีอาการอ่อนไหวต่อแสงที่จ้าๆหรือว่าเสียงรบกวน รวมไปถึงอารมณ์ที่หงุดหงิดง่าย สำหรับวิธีแก้อาการเมาค้างในวันรุ่งขึ้นนะคะ อย่างแรกก็คือการดื่มน้ำเปล่าปริมาณเยอะๆ โดยเฉพาะน้ำแร่ธรรมชาติ แล้วก็กินวิตามินบีรวม นอกจากนี้อาหารที่มีส่วนช่วยในการแก้อาการเมาค้างนะคะ ก็คืออาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตทุกชนิด น้ำมะพร้าว กล้วย รวมไปถึงผลไม้สดทุกชนิดค่ะ